โอ้โหไฟไม่ทันนะเนี่ย ร้อยหมดตี้ โอเค เอ็น ไปไวมาก แต่ดันเวฟไม่ทันในแบนนี่หว่า ชิปหายแล้ว คามิลตีปูบนอยู่ เอาเหรอ มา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 โอ้โห ชัด ชัดเจนมันเห็น โอเค อาจจะต้องถอยนะ โอเค ไปก่อนครับ อาลีมายัง โอเค กดกี่คนนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังไอ้ผมถามว่าวันนี้ไม่กดแล้วใช่ไหม เพราะว่าเล่นไปเยอะแล้วหรือว่าจะกด เล่นไหม สวย โอ้โหมันทำตื่นตระหนกอะดิ โอเค โอ้โหตีไม่ไหวมังกร โอเคเราไปเอาลิฟต์ต่อ เมื่อกี้เชนโดนขัด ใช่ไหม มันยื้อเวลาไว้ โอเคอาลีสวย แล้วใครแล้วใครตีไหวเนี่ย เกือบดับ เกือบดับแต่กลับมาได้ สวยครับ ได้ป้อมนะ กลับไปกลางๆก็ได้คุณ คุณไข่ แตกปะ แน่นอน โอ้โห แตกคู่ด้วย โอเค สวย ยื้อไว้ครับ น่าจะเปิดเลยไม่ได้ ยื้อไว้ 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 คนน้อยกว่า สิบวิ เมียนตีพร้อมกันยัง โอเค โอเค เพื่อน เพื่อนเกิดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เชียร์เวนได้ชัตดาวน์ ชิบหายแล้ว มังกรก่อนวัยรุ่น เฮ้ย โอ้โห ไฟไม่ทันแล้วเนี่ย เวนมาปะ อยากได้บาลอนอะ ได้ไหม ไม่น่าได้เพราะว่าเวนมา สามร้อยที่ว่านั้นไม่ได้ด้วย ไปตายให้เขาอีก ร้อยหมดตี้โอเคเอ็น เอ็นเลยเลยเลยไม่ต้องเอาแล้วบาลอนอ่ะ ระเบิดระเบ้อ ระเบิดระเบ้อ วนโคตรน่าโดนครับ โอเค โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยทีเดียว เออ เฮ้ยหวัดเสียวเลยหวัดเสียว เองวะ
My eyes
ชิบหายผมตาย โอเคไม่เป็นไร โอเคสวยมากครับ
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
ผมปล่อยล่างเลยแล้วกัน
The Enchanted Ensemble has been summoned in the Dragon Lane.
โอเค
The moon.
โอ้โอ้พี่ โอเคสวยจัด แค่รอดผม ว่าก็สวยละ
They called me a heretic. Now they are dead. They would not listen.
You are on a killing spree. Double kill. Rampage. They called me a heretic. Now they are dead.
รวยรวยรวย
Chosen of the moon.
เฮ้ยชิบหายแล้วทันปะวะ
Ally slain. You are unstoppable.
ไหนเซอ ร์เอออาลีอยู่กลางคิดว่าได้นะ
Now they are dead. Follow no false light. Enemy turret destroyed.
โอเค ปูบน
Middle turret is under attack.
ได้ตัดก่อนละไปโยไปโยไปโยคือมัน
Enemy rampage. My eye. You are dominating. Shut down.
โอเคบางอยู่ไม่เข้าต่อแล้ว
This is necessary.
เข้า
My eyes
ลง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 
Unstoppable.
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
Double enemy slain.
ไฟสี่ต่อห้า
Enemy rampage. You have slain an enemy. Shut down. Shut down.
โคตรสวยใช่คุณแต่แต่คนน้อยกว่า
Blind to the embrace the night. Your team has slain the
โอเค
You have slain an enemy. Enemy killing spree.
โอ้โหไม่ได้ว่ะคุณย้ายไม่ถึง
Double kill. Shut down. Enemy turret destroyed.
ผมรอจังหวะสองแล้วกัน
Enemy turret destroyed.
จังหวะแรกไม่ค่อย work ผมว่านะ
Follow no false light.
โอเค ต้องดันป้อมนอกก่อนเฮ้ยอย่าตายผมว่าดันดันป้อมนอกก่อน
Attack the
เอาสองป้อมอ่ะต้องมีคนกันกลางคนนึง ไม่ใช่
I cannot turn back.
ให้มินเนี่ยนกลางมันมันไม่ดันลึก แบบว่าให้ให้มัน ดันสลับซ้ายกับขวา
Moon also. Bring down the sun.
โอเค อุ้ยเกือบ
Chosen of
เชียร์จะคิวเลือดยังไงวะเนี่ย โอเค สวยครับ โอ้ my god นี่ทำไงอ่ะออกไม่ได้แล้วดิ ได้นะ บาลองเซียก้ามา เฮ้ย อย่าตายดิ แต่เพื่อนจะเอาบาลงจะได้ object ใหญ่ เท่ากับ object ที่ได้มาเนี่ยเสียฟรี ต้องรอเพื่อนเกิด กว่าจะ ได้ fight ก็
Embrace the night.
buff ก็น่าจะหมดแล้วแหละ คิดว่านะ
I cannot turn back.
อยากได้จริงจัง โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไฟไหวนะผมว่า <laughs> แม่งมัวตัวตัวเหล่งจัด นี่ขนาดผมเอาจิงก่อนนะเนี่ย ถ้าไม่ได้เอาจิงก่อนนี่ผมว่าน่าจะ จี จี แล้ว โอ้โห กำแพงไม่โดน
Embrace the night.
ได้ปะ
Run.
ไม่งั้นไฟคนน้อยกว่า ยังไง มันไม่ได้เว้ย คนนึงเกิด คนนึงตาย คนนึงเกิด คนนึงตายอ่ะ
Has slain the Elder Dragon.
เราไฟท์คนน้อยกว่าแทบแทบตลอดเลยไม่รู้ ต้องทำใจ
Inhibitor turret is under attack. Turret lost. Nexus is under, is under attack. Turret lost.
จีจีบรู